พีทยกขาไม่ขึ้นทำไงดีคะ
ยกแขนแทนยกแขนแทนยกแขนแทนสิ
แฮ่
หยอกหยอก
จริงๆที่พีทพูดเมื่อกี้นี้ก็ เป็นความจริงได้นะครับถ้าเรายก แขนเป็นนะครับมันก็สามารถยกขาได้นะครับยังไงครับนี่คือท่าที่หนึ่งนะครับพี่พีทลองทำดูครับยกแขนเป็นนะครับแล้วก็จะยกขาได้นะครับดูนะครับ ยกแขนเป็นปุ๊บยกขาได้เห็นไหมครับผมและนะครับสำหรับที่ใครยังทำไม่ได้นะครับจะมีเคล็ดลับช่วงสุดท้ายนะครับว่า เรานะครับได้ฝึกได้ทำนะครับท่าต่างๆเหล่านี้หรือยังตอนท้ายคลิปนะครับพี่พีทนะครับเนี่ยยกแขนท่าที่2ยกแขนไว้ยังไงครับ นี่ครับยกแขนนะครับยกแขนได้นี่ยกค้างนี่เห็นไหมครับยกแขนค้างอย่างนี้ครับยกเป็นอย่างนี้นะแล้วเหวี่ยงลงไปครับเราเหวี่ยงไปปุ๊บเหวี่ยงไปปึ้งเห็นไหมครับแล้วก็เตะขาแล้วกลายเป็น back walk เห็นไหมครับ นี่ครับผมนี่คือท่าที่2นะครับต่อไปไปดูท่าที่3กันครับต่อมานะครับเป็นท่าที่3นะครับชูแขนเป็นนะครับแล้วก็ลงอย่างนี้นะครับลงไปเลยชูแขนปุ๊บลงเห็นไหมครับแล้วก็ลง back ศอกอย่างนี้นะครับเอาศอกลงอย่างนี้เห็นไหมครับแล้วก็เตะขาข้ามไปนะครับผมต่อไปเป็นท่าที่4เลยครับผมทีนะครับถ้ายังยกขาไม่ขึ้นเองนะครับก็ให้กำแพงมาช่วยยกขาลองดูครับทำสะพานโค้งแบบเอาศีรษะวางนะครับ ตั้งเหมือนคล้ายๆ6 3เส้านะนี่ครับตั้งอย่างนี้คล้ายๆ6 3เส้านะแค่นี่นะครับแล้วก็ถีบกำแพงอย่างนี้เอาซ้ายขึ้นนะครับเตะขวาออกมาถีบกำแพงออกมาอย่างนี้นะครับผม เป็นท่าที่5นะครับเมื่อทำท่าที่4ได้แล้วนะครับก็พัฒนาท่าขึ้นมาได้เลยนะครับมันก็จะกลายเป็น back walk สมบูรณ์แบบนี้ที่ทำให้ดูนะครับขึ้นมานะครับ ตอนแรกนะครับเราหัวตั้งนะครับตอนนี้ขึ้นเห็นนะครับแขนตรงเห็นไหมครับแล้วเอาขาถีบออกมาอย่างนี้นี่ครับก็เป็นท่า back walk แล้วนะครับครับเคล็ดลับมาอยู่ตรงนี้นะครับก่อนจะทำทั้ง5ท่านั้นนี่ครับเคยทำหรือยังครับเตะขาแบบนี้นะครับข้างละ10ครั้งเปลี่ยนข้างเลยครับเปลี่ยนข้างเลยครับนี่อย่างนี้ครับเปลี่ยนข้างข้างละ10ครั้งครับผมเคยทำหรือยังครับอย่างเงี้ยเคยทำหรือยังครับนี่ครับข้างละ10ครั้งครับ เคยทำหรือยังครับนี่ครับมายืนทำแล้วเมื่อกำแพงเสร็จแล้วก็มาทำอย่างนี้ครับเปลี่ยนข้างได้เลยครับข้างละ10ครั้งนะครับทำเองนะครับนี่ครับฝึกเองข้างละ10ครั้งตรงๆอย่างนี้นะครับ เมื่อเตะขาได้แล้วนะครับรู้สึกทำนะครับ ทำขาค้างข้างหน้าครับค้างนับ10ครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับแล้วเปลี่ยนครับผมแต่จะนับเร็วเหมือนคุณครับทำเองเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนครับนี่แหละครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นี่แหละครับ3ท่านี้นะครับเอาไปฝึกนะครับแล้วก็ฝึกตาม5ท่าที่ครูให้นะครับประสบความสำเร็จไงมาบอกคุณด้วยครับสวัสดีครับบ๊ายบาย